วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะครับที่เราคนไทยนะครับได้ร่วมกันส่งคำถวายพระพรนะครับไปที่ โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์นะครับถวายให้กับเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานะครับแล้วก็วันนี้เป็นอีกวันหนึ่งที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและพระราชินีนะครับได้เสด็จทรงเยี่ยมนะครับเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภาเป็นการส่วนพระองค์นะครับท่ามกลางประสบนิกรที่อยู่รอรับเสด็จนะครับเต็มอยู่หน้าโรงพยาบาลนะครับเต็มอยู่หน้าอาคารภูมิสิริมังคลานุสรณ์นะครับที่วันนี้เป็นวันแรกให้เปิดลงนามถวายพระพรนะครับนี่ท่านผู้ชมฮะ เวลาที่สองพระองค์เสด็จนั้นเสียงทรงพระเจริญจะ ดังกึกก้องนะครับ นี่เป็นช่วงพระองค์เสด็จกลับนะฮะ เป็นช่วงที่พระองค์เสด็จกลับ พระราชินีนั้น นะทรงขับรถพระที่นั่งเองเลยนะฮะ
ใช่ครับ
แล้วก็ ในหลวงก็จะมีพระราชปฏิสันถานกับข้าราชบริพารนะครับ นี่ครับ อันนี้เวลาประมาณบ่ายโมงครึ่งนะครับเวลาประมาณบ่ายโมงครึ่งนะครับ เวลาประมาณบ่ายเกือบบ่ายสามนะฮะท่านผู้ชมฮะขออภัยฮะ เวลาประมาณเกือบบ่ายสามโมงนะครับ
ครับ
บ่ายโมงครึ่งเนี่ยเสด็จมา
ใช่ครับ
นะครับ แล้วพอพระองค์ขึ้นไปประทับนี่เป็น ช่วงเวลาที่พระองค์เสด็จมานะครับ พอเสด็จมานั้นพระราชินีก็ เสด็จออกมาก่อนและพอในหลวงเสด็จออกมาจากรถพระที่นั่งนะครับก็เดินขึ้นอาคารไปเลยนะครับ
ครับ
แล้วก็เสด็จกลับนะครับ
นี่นะฮะ ทั้งเสด็จมาและเสด็จกลับก็ พระบรมราชินีทรงขับรถยนต์พระที่นั่งด้วยพระองค์เองนะครับ
ใช่
นี่นะครับแล้วก็ตั้งแต่ช่วงเช้าวันนี้นะครับท่านผู้ชมครับตั้งแต่เก้าโมงเช้าที่อาคารภูมิสิริมังคลานุสรณ์ โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยนะครับ นายกรัฐมนตรี พร้อมด้วยภริยานะครับก็คืออาจารย์นราพรจันโอชานะครับ ก็เข้าร่วมลงนามถวายพระพร เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา รวมทั้งมีคณะรัฐมนตรีและคู่สมรสร่วมลงนามถวายพระพร ตามลำดับพิธีนะครับ ก็เริ่มจากนายกรัฐมนตรีและภริยาคณะรัฐมนตรีและคู่สมรสถวายความเคารพพระฉายาลักษณ์ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นายกรัฐมนตรีถวายแจกันดอกไม้จำนวนสองแจกันในนามของนายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรี และนายกรัฐมนตรีและภริยาจากนั้นภริยาของนายกรัฐมนตรีถวายแจกันดอกไม้ในนามคู่สมรสคณะรัฐมนตรีณโต๊ะด้านหน้าพระฉายาลักษณ์นะครับ หลังจากนั้นนายกรัฐมนตรีและภริยาก็ลงนามถวายพระพร
นี่ครับแทบจะทั้งคณะรัฐมนตรีนะครับ
ใช่ครับ
วันนี้ไปถวายพระพรนะครับ แล้วก็ตามมาด้วยพรรคการเมืองต่างๆนะครับคณะบุคคลต่างๆแล้วก็พี่น้องประชาชนนะครับที่ไปกันตั้งแต่เช้าจนทำให้บริเวณหน้าอาคารนะครับภูมิสิริมังคลานุสรณ์นั้น หนาแน่นไปด้วยพี่น้องประชาชนนะครับตลอดทั้งวันจนกระทั่งเวลาประมาณสี่โมงเย็นนะครับ ในขณะเดียวกันท่านผู้ชมฮะเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับที่วัดราชประดิษฐ์สถิตมหาสีมารามทางกระทรวงวัฒนธรรมกรมการศาสนาร่วมกับคณะสงฆ์วัดราชประดิษฐ์สถิตมหาสีมารามได้จัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์นะครับ เอ่อให้กับ เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภาโดยมีกรรมการมหาเถรสมาคมท่านเจ้าวาดวัดราชประดิษฐ์นะครับเป็นประธานฝ่ายสงฆ์และมีคุณอิทธิพลคุณปลื้มรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมเป็นประธานฝ่ายฆราวาสมีผู้แทนหน่วยงานภาครัฐและเอกชนสถาบันการศึกษาพุทธศาสนิกชนร่วมประกอบพิธีจำนวนมากนะครับในพิธีก็มีการกล่าวถวายพระพรจากนั้นพระสงฆ์ก็เจริญชัยมงคลคาถานะครับ นี่ครับ อันนี้เป็นพิธีที่ในหลวงพระราชินีได้พระราชทานผ้าไตรมาในพิธีเจริญพระพุทธมนต์เป็นการถวายพระพรชัยมงคลให้กับเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานะครับ ผ้าไตรนี้ก็ให้กับทางกระทรวงวัฒนธรรมได้มาทำพิธีที่วัดราชประดิษฐ์สถิตมหาสีมารามนะครับ ในขณะเดียวกันท่านผู้ชมฮะ สมเด็จพระสังฆราชนะครับ เป็นประธานกรรมการมหาเถรสมาคมนะทรงเป็นประธานสวดเจริญพระพุทธมนต์และเจริญจิตภาวนาถวายพระพรชัยมงคล แด่เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานะครับณพระอุโบสถวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามโดยมีพุทธศาสนิกชนร่วมสวดเจริญพระพุทธมนต์ในครั้งนี้ด้วยโดยทางวัดได้นำพระบรมฉายาลักษณ์มาประดิษฐานไว้ภายในพระอุโบสถ นี่ที่วัด ที่วัดราชบพิตรนะครับ ในขณะเดียวกันนะครับทางสำนักจุฬาราชมนตรีได้ออกประกาศเรื่องให้คณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดคณะกรรมการอิสลามประจำมัสยิดและประสบนิกรชาวไทยมุสลิม ขอพรจากอัลเลาะห์พระผู้เป็นเจ้าถวายแด่เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานะครับโดยมีใจความระบุว่าตามที่สำนักพระราชวังได้ออกแถลงการณ์นะครับเรื่องที่พระองค์ทรงพระประชวรสำนักจุฬาราชมนตรีขอให้คณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดคณะกรรมการอิสลามประจำมัสยิดและประสบนิกรชาวไทยมุสลิม ขอพรดูอา จากอัลเลาะห์พระผู้เป็นเจ้าถวายแด่ เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภาให้ทรงหายจากพระอาการประชวรและทรงมีพระพลานามัยที่แข็งแรงสมบูรณ์โดยขอให้ทำดูอาหลังละหมาดวันศุกร์และทุกเวลาหลังละหมาดประจำวันเริ่มตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปครับ
นี่นะฮะแล้วก็ทางประธานสภาประมุขบาทหลวงโรมันคาทอลิกแห่งประเทศไทยนะครับได้ประกาศเชิญชวนคริสตชนทุกคนให้ร่วมพิธีบูชาขอบพระคุณและสวดภาวนาถวายพระพรชัยมงคลแด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา โดยมีใจความว่า ตามที่สำนักพระราชวังออกแถลงการ เรื่องสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา สภาประมุข บาทหลวงคาทอลิกแห่งประเทศไทยจึงขอเชิญชวนบาทหลวงนักบวชและคริสตชนทุกท่านร่วมพิธีบูชาขอบพระคุณและสวดภาวนาเพื่อถวายพระพรชัยมงคลแด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภาเป็นประจำทุกวันตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป นะครับ
ทุกศาสนาเลยนะครับ
ใช่
ร่วมแรงร่วมใจกันนะครับส่งจิตอธิษฐานถวายพระพรนะครับก็ขอให้พระองค์นั้นหายจากพระอาการประชวรนะครับ วันนี้นะครับทางพลตรีหญิงสิริจันทร์งาทองรองโฆษกกองทัพบกได้เปิดเผยนะครับหลังจากที่มีแถลงการจากสำนักพระราชวังนะครับก็ทำให้ประสบนิกรทั่วไทยต่างเฝ้าติดตามพระอาการพร้อมร่วมใจถวายพระพรด้วยความจงรักภักดี ในโอกาสนี้นะครับตั้งแต่ห้วงเวลาค่ำของเมื่อวานนี้ทางกองทัพบกโดยหน่วยทหารทั่วประเทศได้นำกำลังพลและครอบครัวน้อมใจกันสวดมนต์บูชาธรรมอธิษฐานจิตถวายพระพรชัยมงคลแด่เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภาขอให้พระองค์นั้นทรงหายจากพระอาการประชวรโดยเร็ววันรวมทั้งหน่วยทหารของกองทัพบกได้เดินทางไปลงนามถวายพระพรตามที่สำนักพระราชวังประกาศณโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยนะครับ วันนี้ตอนบ่ายสามโมงทางกองทัพบกก็มีกำหนดการจัดพิธีสวดมนต์เพื่อถวายพระพรชัยมงคลนะครับแด่พระองค์ โดยมีการอัญเชิญบทสวดโพชฌังคปริตร่วมอธิษฐานจิตถวายพระพรด้วยหัวใจแห่งความจงรักภักดีนะครับ ที่จังหวัดต่างๆด้วยนะครับท่านผู้ชมฮะ วันนี้นะครับประชาชนชาวจังหวัดนครราชสีมาพากันไปกราบไหว้อนุสาวรีย์ท้าวสุรนารีที่อำเภอเมืองครับ ไปกันอย่างเนืองแน่น นะฮะท่านผู้ชมดูนะฮะ เพื่อขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง คู่บ้านคู่เมืองโคราชก็ต้องอนุสาวรีย์ท้าวสุรนารีนะครับ ให้ช่วยปกปักรักษาพระองค์ท่านให้หายจากพระอาการประชวรและขอให้มีสุขภาพพลานามัยแข็งแรงนะครับ โดยมี คุณคุณลุงท่านหนึ่งนะครับ
ครับ
คุณชมพูแสงเนตรอายุท่านหกสิบเก้าปี ก็บอกว่าหลังจากที่ทราบข่าว ว่าเจ้าฟ้าของปวงชนชาวไทยนะครับประชวร ก็ มาพาครอบครัวมากราบสักการะ อนุสาวรีย์ท้าวสุรนารีซึ่งเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองเพื่อขอให้ช่วยกันดลบันดาลให้พระองค์ท่านหายจากพระอาการประชวรนะครับ ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมนะครับคุณชวนินทร์วงศ์สถิตจิรการก็เป็นประธานฝ่ายฆราวาสนำคณะหัวหน้าส่วนราชการเจ้าหน้าที่หน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนและชาวจังหวัดนครพนมร่วมประกอบพิธีเจริญพระพุทธมนต์และเจริญจิตภาวนาถวายพระพรชัยมงคลแด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานะครับเพื่อให้ขอให้หายจากอาการพระประชวรในเร็ววันนะครับพิธีนี้เชื่อว่าเป็นการปฏิบัติบูชาที่นอกจากจะเป็นพุทธานุสติแล้วยังสามารถช่วยป้องกันภัยอันตรายต่างๆที่จะเกิดขึ้นนะครับ ที่สงขลาท่านผู้ชมฮะ ที่วัดไซงามนะครับ เขตเทศบาลนครสงขลานะครับ คุณเลขาสุวรรณชาตรีวัฒนธรรมจังหวัดสงขลาเดินทางไปเป็นประธานฝ่ายฆราวาสในพิธีเจริญพระพุทธมนต์และเจริญจิตภาวนาเพื่อถวายพระพรชัยมงคลแด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานะครับขอให้พระองค์นั้นหายจากพระอาการประชวร
อืมอืม
นะฮะ ทุกๆจังหวัดท่านผู้ชมฮะ
ใช่ครับ
นี่เป็นภาพที่ งดงามนะ
อืม
ในยามที่เราคนไทยจะบอกว่าวันนี้เรามีความสุขสบายใจเนี่ยก็ไม่ได้แน่นอนทุกคนนั้นก็ รู้สึก จิตประหวั่นพรั่นพรึงกังวล
ใช่
นะเป็นห่วง นะครับสวดมนต์ได้ก็สวดมนต์วันนี้วันพระด้วย
อืมอืม
หลายคนที่เป็นคนเฒ่าคนแก่ก็สวดมนต์อยู่ที่บ้านหลายคนก็วันนี้ก็ไปทำบุญที่วัดนะครับ ก็แล้วแต่ในแต่ละศาสนาของตัวท่านที่นับถือนะฮะ
ใช่ครับ
โอ้ คือถ้าวัดพลังจิตวัดคำถวายพระพรได้เห็นด้วยตาตัวเองเนี่ยวันนี้ผมเชื่อว่า พลังจิตต่างๆคำถวายพระพรเนี่ยจะพุ่งไปอยู่ที่โรงพยาบาลจุฬาแบบอย่างหนาแน่น อย่างหนาแน่น เราก็ได้แต่ขอให้ปาฏิหาริย์มีจริงนะครับ
นี่นะในวันเสาร์อาทิตย์นี้นะท่านผู้ชมฮะทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการคุณตรีนุชเทียนทองก็เชิญชวนบุคลากรทางการศึกษานะครับนักเรียนนักศึกษาและก็ประชาชนคนทั่วไปร่วมสวดมนต์ถวายพระพร แด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานะครับ นี่นะฮะ ที่วัด ที่หน่วยงานราชการต่างๆกำหนดจัดขึ้นทั้งในกรุงเทพและวัดในจังหวัดต่างๆทั่วประเทศนะครับ โดยซึ่งโดยทางผู้ว่าราชการจังหวัดและมณฑลทหารบกจะจัดขึ้นต่อเนื่องทุกวันอาทิตย์ก็เริ่มตั้งแต่เสาร์อาทิตย์นี้นะครับ สิบเจ็ดถึงสิบแปด ธันวาคม ตั้งแต่เวลา หกโมงเย็นเป็นต้นไปนะครับ นี่นะฮะแล้วเขาก็จะมี การดาวน์โหลด บทสวดมนต์จำนวน สิบห้า บท นะครับ ก็จะดาวน์โหลดเอาไว้ด้วยนะฮะ
ก็ก็เชื่อว่า เสาร์อาทิตย์นี้นะครับทุกท่าน หลายๆคนก็คงจะมุ่งหน้าไปที่โรงพยาบาลจุฬานะครับแต่ถ้าเกิดใครไม่สะดวกก็ทางออนไลน์ก็ได้
ใช่ ทางออนไลน์ก็ได้
หรือว่าอยู่ที่บ้านนะครับ ส่งจิตส่งใจไปถวายพระพรนะครับให้กับพระองค์ท่านก็ได้นะครับ